10 วิธีเอาชีวิตรอดใน map 99 คืนในป่าฉบับมือใหม่ต้องรู้ คืนแรกกวางยังไม่ทำอะไรไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ ออกไปหาของต่อได้เลย ข้อที่ 2 ไม้กับเหล็กคือเพื่อนรัก ใช้ไม้เพิ่มเลเวลแคมป์ไฟ และก็เหล็ก craft ของได้ ข้อที่ 3 ดันแคมป์ไฟให้ถึงเลเวล 6 จะปลด map ทั้งแผนที่ แล้วก็ช่วยเด็กได้ครบ ของ craft ที่ต้องทำก่อนเลยก็คือแผนที่เข็มทิศ แล้วก็ sundial เอาไว้ดูเวลา ข้อที่ 5 ฝนตกฟ้าผ่าได้นะ อย่าลืมปักสายล่อฟ้า จะได้ไม่โดน damage ฟรีๆ ข้อที่ 6 การสร้างเตียงกับการช่วยเด็ก จะทำให้วันเดินไวถึงวันที่ 99 ได้เร็วขึ้น ข้อที่ 7 ถ้าเลือดลดรีบกลับแคมป์ไฟ มันสามารถฮิวให้เราได้ด้วยนะ ข้อที่ 8 ต้นอ่อนหรือว่า sapling จากการตัดไม้ แนะนำว่าให้เก็บมารวมกันเป็นจุดเดียวแล้วตัดพร้อมกัน จะทำให้การตัดไม้ง่ายขึ้น ข้อที่ 9 เวลาเจอลัทธิปลุกให้จัดการคนชุดแดงก่อน เพราะนางมีหน้าไม้ ยิงแรงแถมยิงไกลสุดๆ และข้อสุดท้ายข้อที่ 10 หาเพื่อนดีๆสักคนในทีมที่ไม่ตายบ่อย เป็นงานรู้หน้าที่ไม่จำเป็นจะต้องมีคลาสเทพ แต่ต้องรอดไปด้วยกันได้ นี่แหละ 10 เทคนิคในการเอาตัวรอด ใครลองแล้วรอดได้กี่วัน มาเม้นบอกให้สองหน่อยนะจ๊ะ